เช้านี้แม่มาตัดใบตองค่ะ จะไปทำหมกใช่ไหม นี่ แล้วบอกว่าแม่มาเจอต้นเปาะแปะ แม่ก็เลยปลูกอั่งเปา ปลูกอั่งเปาขึ้นมาใช่
ไม่ได้นอน
ปลูกนางขึ้นมาดูแบบว่าเนี่ย
แล้วก็มี
ต้นเปาะแปะนะคะแบบตอนแรกแม่ก็ไม่รู้หรอก
มันมีหลายอันเลย
ใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกแม่ก็ไม่รู้แล้วคราวนี้ ก็เลยเรียก Angpao มาดู เรียก Angpao มาถามนางแบบดูสภาพคือยังไม่ล้างหน้าแปรงฟันเลย เอาเธอเด็ดเด็ดเด็ดไปเด็ดไปแล้วเราจะ
กี้ลองเอามารอบหนึ่ง
ใช่ เมื่อกี้แม่ไม่มั่นใจใช่ไหมแม่ก็เลยให้เธอเด็ดไปแล้วเอาไปแช่น้ำมันระเบิดขึ้นมาจริงๆด้วย เขาเรียกต้นเปาะแปะหรือต้นระเบิด
ต้นปอแปะ
เหรอใช่เหรออย่าเพิ่งก็เก็บไปหมดครั้งเดียวเลย
ไม่เหลือไว้เล่นด้วย
เหรอแล้วมีเหลือไปเล่นด้วยเหรอ
เฮ้ยอันนี้ก็ด้วยเหรอ
เรา ไปทำหลังบ้านแล้วต่อ ตักมาเออ
เหลือ
นางก็จะเอาลง เออ มันก็ผลักไปไกลแท้
กลัว กลัว
สักพักมันจะระเบิดใช่ไหม เออ ระเบิดกี่อันละหนึ่งอัน
หนึ่ง
อีกอันยังไม่ใช่ไหม
ทำไมถึงมัน
ว้า
เฮ้ยมันมีเม็ดอะไรด้วย
ใช่มันก็เป็นเม็ดมันไงเออ
เม็ดอะไร
เม็ดลูกมันนั่นแหละไปไปเก็บมาเล่นอีก นี่ ก็จะเด็ดไอ้ที่ลูกดำๆของมันนะคะไปแช่น้ำให้มันเป็นระเบิด
ก็ เด็กๆสมัยก่อนชอบมากนี่
นี่ เหลือ
เราเก็บละปะไปแช่น้ำกัน
นี่เลยมันจะเป็นอย่างนี้
นี่ได้ละได้เยอะแล้วปะ
ไหน อ่ะไหนไหนของเธอ
อยากจะ
แบมือมาสี ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวอย่าดิ้น อืมนี่ไงมันจะเป็นลูกอย่างนี้
กระด้วย
โอ้ยระเบิดโดนแม่ โอ้ย ระเบิดหนุกนานเลยเธอ เพราะเราแบบเราเด็ดมาทั้งต้นแล้วเรากำมาแบบลงมาเลยโอ้โห ปุกปักปุกปักโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห
กระเด็นทั้งบ้านเราไป
ใช่ มันหมดหรือยัง ยังไม่หมดอันที่ยังไม่ซึมก็มี ใช่อ่ะแม่ว่ามันระเบิดหมดแล้ว
อันนี้ไง
มันระเบิดหมดแล้ว ระเบิดหมดแล้วค่ะ